ก่อนอื่นขอสวัสดีพี่พี่ เอฟ ซี นะครับ วันนี้ผมพงษ์พันธ์พระบ้าน อี พี นี้ อี พี ที่ อี พี นี้เป็น อี พี ที่ สี่สิบเจ็ด พี่พี่ท่านใดดูแล้วชอบดูแล้วสนใจพระที่เอามาลงวันนี้นะ โทรปิดผมได้เลยที่ ศูนย์ เก้า หก หนึ่ง ห้า สี่ หนึ่ง สี่ เจ็ด สอง นะครับผม ก็วันนี้มีพระมาหลากหลายให้พี่ๆได้เลือกได้ชมกันอีกหนึ่งชุดนะ ก็พี่ๆเข้ามาแล้วก็มาเลือกมาชมได้เลยนะครับ ก็มาเลือกมาที่องค์แรกเลยนะ จะได้ไม่เสียเวลาพี่ๆกันนะพี่ๆคนไหนเข้ามาแล้วก็มาดูเลยนะ ก็เมื่อวานต้องขออภัยด้วยไม่ได้ลงครับผมพอดี ติดธุระนิดหน่อยครับผม ก็มาเรื่องมาที่องค์แรกเลยนะ องค์องค์แรกนี้ผมได้อ่าเหรียญหลวงพ่อแช่มครับผม นี่เหรียญหลวงพ่อแช่มนะครับผมนี่อันนี้ก็สึกๆหน่อยนี่แบบนี้เลย อันนี้อ่าเป็นพิมพ์หูเดียวนะครับผมเป็นพิมพ์หูเดียวนะ นี่แบบนี้นะครับผมนี่เก่าๆแบบนี้นะครับผมนี่เก่าๆแบบนี้เลยนี่ แต่หูบนหักไปไม่อ่าเขาไม่เขามีหูหรือไม่มีหูเนี่ยไม่มีหูหรือเปล่าเนี่ยแบบนี้ นี่เขาเหมือนเขาไม่มีห่วงนะครับผมเหมือนเขาไม่มีห่วงเลยนะนี่นะ นี่แบบนี้นะครับผมนี่ นี่แบบนี้นะ อันนี้เป็นเหรียญหลวงพ่อแช่มนะครับผมเป็นเหรียญหลวงพ่อแช่มนะนี่แบบนี้นะ นี่แบบนะครับนี่ เหรียญนี้ผมเอาที่ สี่ร้อยก็แล้วกันครับผมเอาสี่ร้อยนะต่อไปองค์ที่สององค์ที่สองนี่ผมได้ ผมได้อ่าลิงลิงไม้แกะแบบนี้นะครับผมลิงไม้แกะไม่รู้ที่ไหนนะ ไม่รู้ที่นะครับผมเป็นลิงไม้แกะเก่าแบบนี้นะนี่นะนี่เก่าๆแบบนี้เลย นี่เก่าๆแบบนี้ลิงลิงไม้แกะเก่าๆนี่ถักลวดแบบนี้เลยนะไม่รู้ที่นะครับผมไม่รู้ที่นะ นี่เป็นไม้หรือเป็นเขาเนี่ยแบบนี้น่าจะเป็นไม้นะครับผมน่าจะเป็นไม้ นี่เป็นไม้แกะเก่าๆแบบนี้นะลิงนะอันนี้เป็นลิงนะ ลิงจับหลักนะครับผมไม่รู้เป็นหลวงปู่ดิ่งหรือเปล่านี่แบบนี้ นี่องค์นี้ผมเอาที่ สี่ร้อยเหมือนกันนะครับผมเอาสี่ร้อยบาทนะ ต่อไปองค์ที่สามองค์ที่สามนี่ผมได้เบี้ยแก้มา แก้นะครับผมเบี้ยแก้ไม่รู้ที่ไหนนะครับผมหุ้มทองแดงแบบนี้นะครับผมอันนี้เป็นหุ้มทองแดงแบบนี้นะนี่ด้านหลังก็ตีพับแบบนี้นะอันนี้เป็นหุ้มทองแดงนะครับผมเป็นหุ้มทองแดงแบบนี้นะนี่นะนี่สวยๆเดิมๆเลยนะ นี่สวยๆเดิมๆแบบนี้เลยนี่นี่แบบนี้ นี่อันนี้อันนี้เบี้ยเก่าๆแบบนี้เลยนะนี่เบี้ยเก่าๆแบบนี้แต่หูหูนี่ไอห่วงนี่หักไปแล้วนะครับผมห่วงนี่หักไปแล้ว นี่ใครเอาไปก็ต้องไปเลี่ยมเอานะครับผมไปเลี่ยมเอานะเลี่ยมกันน้ำได้นะครับผมองค์นี้ผมเอาที่สี่ร้อยนะครับผมองค์นี้องค์ที่สามต่อไปองค์ที่สี่องค์ที่สี่นี่ผมได้พระสมเด็จครับผมเป็นพระสมเด็จพิมพ์อ่าอันนี้เป็นพิมพ์ใหญ่นะครับผมเป็นพิมพ์ใหญ่นะ พิมพ์ใหญ่องค์นี้เป็นเป็นวัดละอ่าเป็นวัดบางขุนพรหมนะครับผมเป็นบางขุนพรหมนะเป็นบางขุนพรหมสวยๆเลยนะเดี๋ยวผมส่องให้ดูอีกทีนึง เดี๋ยวผมส่องให้ดูสวยๆเลยนะนี่โอ้โหดูเนื้อดูเนื้อนะครับผมนี่ ดูเนื้อนะเก่าๆแบบนี้เลยนะมีคราบกูคราบดินอะไรแบบนี้นะครับผมนี่ นี่เก่าๆเดิมๆแบบนี้เลยนะองค์นี้ผมเอาสี่ร้อยเหมือนกันนะครับผมเอาที่สี่ร้อยนะครับผมนี่เนื้อสวยๆเดิมๆแบบนี้เลยเอาสี่ร้อยนะครับผมองค์นี้องค์ที่สี่ ต่อไปองค์ที่ห้าองค์ที่ห้าเนี่ยเป็นพระสมเด็จอีกองค์นึงพระสมเด็จองค์นี้เป็นพิมพ์อ่าเกศบัวตูมนะครับผมเป็นพิมพ์เกศบัวตูมนะ เนี่ยเป็นพิมพ์เกศบัวตูมแบบนี้นะครับผมนี่องค์นี้ผมเอาที่สี่ร้อยเหมือนกันครับผมเอาที่สี่ร้อยบาทนะครับผมเอาสี่ร้อยบาทนี่แบบนี้ เอาที่สี่ร้อยนะครับผมเอาสี่ร้อยบาทนะนี่นะนี่แบบนี้ครับผม ต่อไปองค์ที่หกครับผมองค์ที่หกนี่อันนี้เป็นอะไรหลวงพ่ออะไรหลวงพ่อโสธรหรือเปล่าอันนี้เป็นหลวงพ่อโสธรนะครับผมเป็นหลวงพ่อโสธรนะนี่ครับผม นี่แบบนี้นะเป็นเนื้อแบบนี้นะครับผมเป็นเนื้อกระเบื้องกระเบื้องแบบนี้นะครับผมนี่ อันนี้สวยๆเดิมๆเลยนะนี่คราบดินคราบกุยังอยู่เลยนะนี่อันนี้เป็นหลวงพ่อโสธรนะนี่ไม่รู้เขาเรียกเนื้ออะไรนะครับผมแบบนี้นะนี่แบบนี้ นี่หลวงพ่อโสธรนะนี่หลวงพ่อโสธรนะครับผมนี่แบบนี้เลยเอาที่สี่ร้อยนะครับผมองค์ที่หก ต่อไปองค์ที่เจ็ดองค์ที่เจ็ดนี่ผมได้อันนี้มา อันนี้เป็นหลวงพ่อ เงินฟ้าคำลนนะครับผมเป็นฟ้าคำลนนะอันนี้มีตอกเงินสามสี่นะครับผม มีตอกเงินสามสี่นะครับผมนี่โหมองไม่เห็นนี่แต่มีตอกนะครับผมนี่นี่นี่วงวงนี่ วงวงแบบนี้มีตอกเงินสามสี่นะครับผมอันนี้เป็นฟ้าคำลนนะครับผมฟ้าคำลนนะเลี่ยมเรียบร้อยแล้วนะครับผมองค์นี้ผมเอาที่สี่ร้อยเหมือนกันนะเอาสี่ร้อยครับผมเลี่ยมเรียบร้อยแล้วองค์ที่เจ็ดนะครับผม ต่อไปองค์ที่แปดองค์ที่แปดนี่ผมได้หลวงพ่อทบมานะครับผมอันนี้เป็นหลวงพ่อทบพิมพ์ฐานสูงนะครับผมองค์นี้ผมเอาห้าร้อยนะครับผมเปิดเอาห้าร้อยนะครับผมหลวงพ่อทบฐานสูงนะดูเนื้อก่อนนะครับผมโอ้โหดูเนื้อสวยๆแบบนี้เลยนะ ดูเนื้อสวยๆจัดๆเดิมๆแบบนี้เลยนะนี่นะนี่แบบนี้เลยนี่ นี่แบบนี้นะครับผมนี่แบบนี้นะ องค์นี้ผมเอาที่ห้าร้อยนะครับผมเอาห้าร้อยบาทนะองค์นี้องค์ที่ แปดนะครับผมต่อไปองค์ที่เก้าครับผมองค์ที่เก้าองค์ที่เก้านี่ผมได้พระอันนี้มาเนี่ยไม่รู้พระอะไรนะครับผมแต่เป็นพระเนื้อเนื้อเก่าๆแบบนี้เลยนะแต่ไม่รู้เขาเรียกพระอะไรนะเนี่ยครับผมเนี่ยคนไหนพอจะดูเป็นก็ปิดได้นะครับผมนี่องค์นี้ผมเอาสามร้อยครับผม เอาที่สามร้อยก็แล้วกันนะครับผมนี่อันนี้เป็นเนื้อแบบนี้เอาที่สามร้อยนะครับผม เปิดเอาที่สามร้อยบาทนะครับผมนี่เอาสามร้อยบาทนะองค์นี้องค์ที่เก้านะครับผม ต่อไปองค์ที่สิบองค์ที่สิบนี่ผมได้ หลวงพ่อเงินอันนี้เป็นหลวงพ่อเงินแจกแม่ครัวนะครับผมอันนี้เป็นปืนแตกแจกแม่ครัวนะครับผมนี่ เป็นปืนแตกนะแต่เป็นพิมพ์เล็กนะนี่แจกแม่ครัวนะครับผมนี่เป็นพิมพ์เล็กแจกแจกแม่ครัวครับผม อันนี้เป็นหลวงพ่อเงินปืนแตกแจกแม่ครัวนะครับผมนี่แบบนี้นะองค์นี้ผมเอาสามร้อยเหมือนกันนะครับผมเอาที่สามร้อยบาทนะครับผมเอาสามร้อยบาทนะองค์ที่สิบ ต่อไปองค์ที่สิบเอ็ดองค์ที่สิบเอ็ดนี่เอาเป็นอันนี้ก็แล้วกันนี่เป็นจอบก็แล้วกันจอบหลวงพ่อเดิม จอบหลวงพ่อเดิมแบบนี้นะครับผมนี่จอบหลวงพ่อเดิมแบบนี้นะที่สวยแบบนี้เลยนะ สวยๆเดิมๆแบบนี้นะครับผมนี่สวยๆเดิมๆแบบนี้เลยนี่นี่นี่ผมส่องให้เห็น มันไม่เห็นมันไม่ชัดนะเดี๋ยวผมส่องให้ดูอีกที เดี๋ยวค่อยๆส่องให้ดูนี่ครับผมเอาที่สามร้อยก็แล้วกันนะผมเอาสามร้อยนะองค์นี้องค์ที่สิบเอ็ด ต่อไปองค์ที่สิบสององค์ที่สิบสองนี่ผมได้อันนี้มาอันนี้เป็นขุนแผนเคลือบนะครับผมขุนแผนเคลือบนี่เอาสี่ร้อยนะครับผม ขุนแผนเคลือบกูวัดใหญ่ชัยมงคลองค์นี้เอาที่สี่ร้อยนะครับผมอันนี้ได้มาวันนี้นะ ได้มาใหม่ๆนะครับผมอันนี้ได้มาใหม่เลยนะองค์นี้ผมเอาสี่ร้อยนะครับผม เอาที่สี่ร้อยบาทนะองค์นี้องค์ที่สิบสองต่อไปองค์ที่สิบสามองค์ที่สิบสามนี่ได้ปิดตาเมฆพัดมาเป็นอันนี้เป็นวัดอ่าห้วยจระเข้นะครับผมนี่ดูจานก่อนนะนี่จานเก่าๆแบบนี้นะ จานเก่าๆตัวเล็กๆแบบนี้เลยนี่นี่แบบนี้จานทั้งองค์นะครับผมจานทั้งองค์นะ นี่จานทั้งองค์แบบนี้นะครับผมนี่แบบนี้เลยนี่นี่แบบนี้เลย องค์นี้สวยๆเดิมๆแบบนี้นะนี่สวยๆเดิมๆแบบนี้เลยองค์นี้ผมเอาที่เท่าไหร่ดี เอาที่ ห้าร้อยก็แล้วกันนะผมเอาห้าร้อยนะองค์ที่สิบสาม ต่อไปองค์ที่สิบสี่องค์ที่สิบสี่นี่เป็นพระสมเด็จเลี่ยมเรียบร้อยแล้วครับผมนี่เป็นพระสมเด็จเลี่ยมเรียบร้อยแล้วนะนี่สวยๆนะเนื้อ เนื้อสวยๆนะหูจะชัดเลยครับผมนี่นี่เส้นสังกตุมสังกติขึ้นชัดๆเลยแบบนี้นะ นี่แบบนี้ครับผม องค์นี้ผมเอาที่ องค์นี้ผมเอาที่เท่าไหร่ดีเนี่ยเอาที่สี่ร้อยก็แล้วกันครับผมเอาสี่ร้อยนะนี่เอาสี่ร้อยนะครับผม เอาที่สี่ร้อยนะครับผมองค์นี้องค์ที่สิบสี่ ต่อไปองค์ที่สิบห้า องค์ที่สิบห้านี่เป็นอันนี้เลยเป็นพระสมเด็จนะเป็นเป็นอันนี้เป็นสมเด็จอะไรนะ เป็นสมเด็จบางขุนพรหมครับผมเป็นบางขุนพรหมดูเนื้อนะนี่ดูการยุบการย่นนะ นี่ดูนะดูนะครับผมนี่โหเนื้อสวยครับผมนี่ นี่ดูเม็ดมวลสารนะครับผมนี่ดูเม็ดมวลสารนะนี่ผมให้ดูอีกที เดี๋ยวค่อยๆส่องให้ดูนะนี่เม็ดมวลสารนี่ชัดๆจัดๆแบบนี้เลยนี่ นี่แบบนี้ครับผมนี่โอ้โห สวยงามครับผมสวยงามนี่แบบนี้ครับผม นี่แบบนี้สวยๆเดิมๆงามๆแบบนี้เลยนะนี่นะ นี่แบบนี้นะครับผมนี่แบบนี้เลยนี่โอ้โหสวยจัดองค์นี้ผมเอาที่เท่าไหร่ดีเอาสี่ร้อยก็แล้วกันครับผมองค์ที่สิบห้า ต่อไปองค์ที่สิบหกองค์ที่สิบหกนี่องค์สุดท้ายแล้วนะเป็นองค์สุดท้ายครับผมอันนี้ครับผมนี่นี่ อันนี้พระอ่านี่เป็นพระบางขุนพรหมนะครับผมเป็นบางขุนพรหมนะ นี่บางขุนพรหมนะครับผมนี่นี่เป็นบางขุนพรหมนะครับผมองค์นี้ผมเอาสี่ร้อยนะครับผมบางขุนพรหมองค์นี้ผมเอาสี่ร้อยนะครับผม นี่บางขุนพรหมแบบนี้นะนี่นะนี่เอาสี่ร้อยนะครับผม เอาที่สี่ร้อยนะครับผมนี่มีตายางแบบนี้แต่ผมส่องให้ดูเนื้อหน่อยหนึ่งนะเอาที่สี่ร้อยนะครับผมนี่ นี่กุใหม่นะครับผมกุใหม่บางขุนพรหมนะเอาที่สี่ร้อยครับผม หมดแล้วนะครับผมวันนี้หมดแล้วนะมีสิบหกองค์นะวันนี้พระบ้านมีสิบหกองค์ครับผม เดี๋ยวเอาไปลงพระเครื่องอ่าเดี๋ยวเอาไปลงพระเครื่องอีกตอนเย็นนะครับผมวันนี้ผมพงพันธ์พระบ้านนะอ่าพงพันธ์พระบ้านวันนี้ก็มีเท่านี้นะก็ก็หมดแล้วครับผมเดี๋ยวก็ ก็ผมฝากช่องลูกชายไว้ด้วยนะครับผมณัฐพงษ์พระเครื่องนะเข้าไปดูก่อนนะครับผมราคาเบาๆนะครับผมก็วันนี้หมดแล้วนะวันนี้ผมพงพันธ์พระบ้านขอสวัสดีนะครับ สวัสดีครับสวัสดีครับ